ซีกูากาานอนอ้าซักผ้าซั้าซักผ้้าซักผีาซักผ้าซอ้าซักผักาักผ้าซักผ้านันผ้ากค้าซักผาก้องักผ้าซ้างปกักากผัาซักผ้้้าซาัาซาซ้ การเรียนภาษาจีนวันละคำสองคำสี่หกเจ็ดแปดเก้าคำสิบสิบสองคำเอาดีๆเอาดีมึงอย่าตลกเนะภาษาจีนเนาะเมื่อนี้จะมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดคำเนาะเจ็ดคำซึ่งเป็นเป็นคำศัพท์ประจำวันที่เ้าใส่กันอยู่ทั่วไปเนาะแต่ว่า เอ็คอยมาสังเกตเบิ่งภาษาพีจีนเฮาไอจีนเฮาเนี่ยว่าแต่ว่าผมยังแปลดออกมากมีแต่สีกับสีเนาะ <c oughs> มีแต่สีแต่เซิร์ฟในภาษาจีนเนาะอย่างเช่นคำแรกเนาะจะเสนอคำว่าสีอีเฟินสีอีเฟินแปลว่าสงผงสักพอก <c oughs> คำศัพท์ที่สอง ซี Full ไม่หรอ C นั่นอีนี่นะเนาะเขามาปูกระสือเชิด E นั่นเองนี่ C E Full ไปว่าสักเขื่อน C E G อย่างกูต้องงัวด้วยวะซีจีแปลว่าตู้สักเขื่อนนะคือเขื่อนสักผ้านั่นเองเนาะซีราย C รถเพศเดียวกันบ้านหายำมึง พ <has immer> ี่จสีกับสีกุลเมงนักประชาจีนแปลว่าอะไรอย่างเนี้ยล่างพักบอกเนาะสีชายแปลว่าล่างพักเนาะสีซื่อแปลว่าล่างรถอันนี้อันนี้อันนี้เด็ดสุดอันนี้เด็ดสุดผู้ผู้ใจนํำเสนอเป็นพิเศษคำนี้เนาะสีม้าถงสีม้าถงแปลว่าล่างของน้ำนะ ้ภาษาพีจีนเนาะเด่นสุดยอดนี่แต่ชีครับชีภาษา,า,ษาอ่าวันคอยนี่แต่เซนะิร์ฟเนอะมันจะพิษกดบักอยู่พระเนาะคลิปนี้เนาะยาแม่มันพิษกับกุก,ก,ก,กสิลุบเนาะกัญญาเนี่ยแม่มันภาษาจีนเนาะมันรบริเวณลามก,กเจ้ากระเบนจังไดพี่น้องรบริเวณมาทะลึงตึงตังไดเป็นภาษาจีนนารีไดเด็ดสุดอันนี้มักสุดในจำนวนเจ็ดเจ็ดเจ็ดคำเจ็ดเจ็ดซับนี่เนาะสี่มารทงนี่คืมักสุด เป่ว่าล้างของน้ำเนะ่ยชื่อไว้เด้อพวกเราเด้อสีล่างของน้ำแล้สีมาโงอันสุดท้ายเป็นสีเจ้าสีเจ้าไปว่าอาบน้ำนาะจะไปอาบน้ำหรืจะไปว่าใกล้ผู้สาวเด้อเนาะเลาวคือสีเจ้าผู้สาวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเติมปุ๊บเติมแล้วบักริ้วโลกจิตสีเจ้าไปว่าอาบน้ำนะโอเคเนาะก็มีเจ็ดทรัพย์นะโมเาะเฮียนภาษาจีน วันหลักสองสามคำสี่หาคำเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่นนอะบ๊ายบาย